บุญหรือบาปชาติใดในอดีต เราควรรีบสร้างบุญกุศลหนา อธิษฐานตั้งจิตภาวนา บุญนำพาต่อชะตาให้งอกงาม วันมาฆบูชามาถึงแล้ว อัศจรรย์เพลิดเพลิวศาสนา เป็นวันที่รวมเทพเทวดา ให้ได้มาฟังธรรมบำเพ็ญเพียร เป็นฤกษ์งามยามดีสิบห้าค่ำ เดินฟังธรรมรอบเจดีย์ดีหนักหนา ใครดวงตกตั้งจิตภาวนา บุญรักษาให้ได้มาทำความดี คุณพระศรีสยามโปรดจงช่วย ให้ทุกร้อนมอดม้วยไปเถิดหนา จะตั้งจิตบำเพ็ญเพียรภาวนา สาธุชนโปรดร่วมมาสร้างกรรมดี ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้าง จัดสรรทางให้ชีวิตดีสดใส มีทรัพย์สมบัติจันลงใจ สุขสมหมายดั่งใจบุญบันดาล ให้ชีวิตเป็นที่รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดวงจิตสมหวังอธิษฐาน เป็นที่รักเทวดาครูอาจารย์ ให้ภัยพาลจงหมดสิ้นจากนี้ไป ได้เป็นเลิศทางโลกถึงที่สุด ไม่ได้หยุดสร้างกุศลที่ตั้งไว้ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญตลอดไป อานิสงส์ส่งไปให้ได้ดี บุญจัดสรรให้ได้มาดูคลิปนี้ ขอให้พบแต่สิ่งดีปรารถนา หากกดไลค์กดแชร์บุญนำพา วาสนาจะดีจากนี้เอ่ย